ปลาดุกก็มีบ่เด่น
เออ พุ่นพุ่นพุ่นหมุนลงไปพุ่น ปลาดุกตัวงามอยู่ได้ปลาดุก
ปล่อยปลาได้
สาปลาพี่น้อง มื้อนี้สาปลา
นั่น บ่มีฮูเอียนบ่ลูกพี่
บ่ครับ น้ำมันบ่บก มีอยู่ทาง มันบ่มี มันเป็นดินทรายแก่นๆ นี่เลย
นี่คือเก่ามันนั่นแหละ แต่มันน้ำมันมาหา
ดิ้นจุกลูกจิกเล็กอยู่
เอาแม่ก็ได้เถอะ มันคือธรรมดาน้ำมันต้องบกยุ่งยุ่งยุ่งแหลมนะ
นี่ยังอะ นนสายยางพับบัวทางพุ่น
โอ้ ปลาค่อบ่คืออิหยัง
นี่ละตัวปลา
กระซ่างมันขาดซะบ่ คือว่าเอาหวิงตรงกัน
หวิงบ่ได้ มันขาด อ่ะ ถูกปะนะ
โอ้ ได้กินทีละเทียจังๆ
ข้าวเดียวกัน
เอาไปหมด
มันบ่ไหลนะ ธรรมดามันสิไหลอยู่นี่นะ
ไหลลงไปยามขี้ตมคือสีคือในผู้ไทยถ้ำ
จุบปั๊มลงหาก็บ่รับประกันเด้อ
<laughs> พุ่นพุ่นอยู่บวก
ปลาดุกบ่ดิ ปลาดุก
เอามาเอาปลาดุกออกมา มันสิบ่ยังปลาคาเดี๋ยวปลาบ่ปล่อย
อีกตัวหนึงมันก็อยู่บวกเดียวกัน มันลงไปพุ่นแล้ว ตัวหนึงตัวงามอยู่ปลาดุก
ปลาชิว
ตัวหนึงลงไปแล้ว
ก็มาปลาดุกให้เดี๋ยวน้อง
ตบหูมันโดด
สร้างบอกไปให้เดี๋ยวคน
นั่งไข่
มัน
จนบ่ให้
โอ้ย ส่ำนี่ล่ะพอดีหนึ่ง
พ่อนี่ไข่
มันนั่งไห้อยู่นี่
อิหยังล่ะ
อันจอกนี่ละ อันบ่ต้องการนี่ละ
ปักแล้วบัว
พูด
ปลาอยู่สาครับ
สร้างบอกไปให้
เฮ็ดจังได๋ก็ได้หรอก
ซ้ำขังไว้ล่ะติ
อันนี้พวกผม
โอ้ โอ้
ไอ้นั่นเลยอัดเอาแง่งเขียวลงมาตักเอาลูก
เกี้ยนหมุนกับว่าทางกินเจ้าพี่
เอาค่ะ ใส่นั่น
ใส่ละ
คันได้หมุนตัวมันยังหมุนไว้แต่ได้เพิ่นหาไปง่ายๆเด้ คันได้หมุนตัวมัน
โอ้ย ถ้าเขาสิบผ้าก็พอตัว
ผ้าก็พอปล่อยไว้แม่นบ่
เสียแล้วบ่ฮะ เป็นจะตั้งเงินให้
พูด นี่หยาบๆ อยู่พี่ โอ้ พูด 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 เห็นบ่พี่น้อง
เห็นอยู่
ที่แล้วใช่ไหม
โอ้มันลมป่านนั่นตัวนี้
อัดประควานหนุนหันนะอัด
หมดเลย
นั่นแหละซื้อมึงเงิน พอไง
สมร่วมปันก็
พูนพูน
หมุนตุ่มแล้วป่า
โอ้ยบ่อึดป่าคุณน่ะ
โอ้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 สีไปใส่
มันอยู่นี่ละ
สิไปใส่เสีย
เอาลงไปแล้ว
งานโอ้ยบักใหญ่เลย
พี่น้องใช่ไหม
ว้ามาสิกินหมดพุ่นน่ะป่า
เข่งยังไงมาตัวเงาให้แกเอาไว้อยู่ผมไปเข่งอีกปล่อยซะเนาะ พูดนะ
มันกินปลาบ่ได้สมมุติเอามาปล่อยนี่
บ่ บ่
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
บ่กินปลาเข่งบ่กิน
โอ้
พูนพูน
มวยไปยุ่งปล่อยแล้วว่าหยัง
มันไหลนู่น
โอ้ยว่าเป็นทะเลป่า
ฟังเดี๋ยวผมหัวหน้ามึงจะไป
แล้ว
หยาบหยาบอยู่บ้าน
เฮ็ดได้แต่กินอยู่บ่วันนี้มึงแหละเศร้าสวยนี่
สิกินหมดบ่พี่น้อง
ควายเคย
สิกินหมดบ่พี่น้อง
ป๊า ดมันมาจะเสร็จแล้วนี่
อิหยังอ่ะปลาเข็ง
ปลาเข็งนะ
มาน้ำ
โอ้ยไปเก่ง
เฮ้อ
ฮะ
ปลาเข็งใหญ่
บนปลาเข็งเนาะ
ถอดกันเหรอ
ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
ถอดกัน
ลูกไปแล้วไปเห็นปลาไหลอุ้ยเขาว่าแนว
เมื่อบอกหัวหน้า
ขนาดมันติดเกือบบักหลายเลยนี่
มาใส่
เฮ็ดจังไดบัดนี่
โอ้หรือมาซ้ำลงมา
ไปเอามาแม่หำ ไปไป
ถอดกันถอดเอาถอดเอาปากกัน
มื้ออื่นสิทำบุญเลี้ยงพระตอนเช้าพี่น้อง ก็เลยสาป่า
โอ้ย
โพด
ผมว่าจอยแล้วก็รุ่นพี่
ดิ้นจากจากอยู่พุ่น
มันมีเหรอเนี่ย สร้างว่าเขาว่าได้ซื้อมาเจ๋งมาเลี้ยงไหม
เอาลอกเดียวกันยังสิพอแหละตัวนั้น ตายตายคันว่าว่าสิเอาขึ้นหมดเนาะ คุณน่ะ
โอ้ มาตะเกียงกันละบาดนี่ เอ้ย
<laughs>
ถึงไหนเขาเมียอยู่
เดี๋ยว
สูบขึ้นอีก
บอกว่าพ่อกันเอาปลาม้วนนี่ถึงกัน
เอาถังมาไปเอาถังมา
ตายแล้วผมมีหม่องใส่ละบาดนี่
เดี๋ยวมันไปเอาอยู่
เอาถังสีถังอะไรมาเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเฝ้าโยนขึ้นทางไง
พูด พูด
โอ้ปลาซิว
นอกนั่นก็สิหลายได้เฮาสูบนี่มันแล่นขึ้นนี่
นี่ปลาคอโอ้มันปลาหยังตัวเงา
ตอนนั้นจันทร์
เอามีมาอยู่บ่
นี่
เอ้ยเอาไปก้อยพ่อใหญ่
เพียน จับใส่ทำไมบักซีเลียน่ะ
หากะละมัง
ตัวนั้น
ตากระมัง
สาดว่าแต่มันบ่ลม
บ่ลมจังได๋
นี่ไงตัวนี้
จะเอาบ่เขาไปซื้อเที่ยหน้าเขาสิซื้อมาให้พ่อใหญ่
ว่ามันโดดไปก็ก่อน
ทางนั้นแล้วมันได้กินมันก็บ่ไปเด้
นี่กระมุเจ้าเอามาป่ะนี่
เออ
เดี๋ยวสิพาบักอัดไปเอาข่อย สาข่อยปล่อยปีกายนี่ 3,000 บาท มันเข้ามานำรถบ่ยังจักโต
โอ้ย ปลามาน้ำรถลำบากไข่เงาเพื่อ
พุ่น
แต่มาโลดอัดบ่หมดดินี่
เอามาแม่
สามกะละมังนี่ได้ก็บ่หมด
น้ำบ่มี
โอ้ หม้อตะเกียงปูหามเลย แม่นแท้
โอ้ย มันบ่ฮอด
คุณยังไปตักเอาน้ำอยู่ถังคุณมาใส่พ่อใหญ่
ทางนึง
เอาน้ำอยู่รอบคุณมาใส่มันจังว่านี่ใส่จังหน่อยมันจังเอาขี้ตมออกง่าย
โอ้ย จังใส่ก็ได้ดอก ไปล้างเทิงพุ่น ปลาปลาบ่มี
ตายก่อนแล้ว
เบิ่งพุ่นพี่น้องเอ้ย
เอากระดึง
โอ้ โอ้ โอ้
ไป โอ้ อันนี้ โอ้ ให้เพิ่นเบิ่งแน่น่ะ
โพด มีแต่ปลาอากลาก
ปลาคอตัวนี้ไปแล้ว
เอาไหม เอาไหม
ขึ้นไปแล้ว รีบแล้ว
เฮ้ย ขึ้นล็อกขึ้นบ่ โอ้ย
เออ มันไปย่างเล่นอยู่พุ่นละ
นี่เป็นตักกันแค่มัน
อ้าว
ใส่ขี้ตม
เจ้าของ
โมเมนต์นี่
แม่นบ่
น่าดูชมพี่น้อง
เอาได้โลด
พุ่น
เวลาอันสิไปเฮ็ดกินสวยเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาบัดนี้ เฮ็ดค่ะ สิก้อยก็สิฟักไว้ให้ ปลาตะเพียน จับปลาตะเพียนขึ้นให้แล้วที่หลายตัวแน่พ่อใหญ่
หลายเลยอยู่นี่พ่อบ่
โอ้
โอ้ยพี่ เอาไป
พอ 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 พอ
ปลาตะเพียน
กำลังตัวอยู่นี่ลูกพี่ที่บอกว่า
ปลาเอี้ยงเลยนี่
เอาจับใส่ถังหน่อยพ่อใหญ่
เฮ้ย
นี่นะ
ไปนวลจันทร์นะไปรถ
ที่จังบ่ได้ใส่
มันมานะ มันมานะม้วนนี่ บางทีเนี่ยมันเขาเลี้ยงน่ะ เขามันโดดเข้าไปหานะ
เพิ่นคือบ่เอาอันนี้ไปตัด เอาอันนี้ออกไป
เอาอันใด เอาถังหนึ่ง
สุดยอดเลยพี่น้อง
ผมดีแต่ตา
พูน
ตัดว่าจะนำบอกบัว
ออกบ่บ่
น้ำไหลวนๆออกมา
นั่น
พูน
สิเสียบปลั๊กกับ
มากกากเลย
บัดนี้
ว้าย บ่จักเรื่องเด้อ
มันบอกบ่เป็นเด้ บ่ถ้าเอาแต่ม้วนมันแล่นขึ้นมาปิดดอก
คลิปนี้เบิ่งส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง สิเบิ่งปลาแล้วนะครับผม
เออ ไป